ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วนะฮะ นายโดนี่ทางช่อง Dony Bmy ในรายการเที่ยวตลาดสัตว์เลี้ยง วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดจตุจักรเหมือนเดิมนะฮะ ก็ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปอัปเดตแมว ที่ร้านร้านหนึ่งนะฮะ ก็เพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีแมวอะไรที่น่าสนใจหรือว่ายังไง เดี๋ยวเราไปศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ เผื่อเพื่อนๆจะได้ตัดสินใจเลี้ยงน้องแมวนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะฮะ ธรรมชาติ
Golden ค่ะ
สีโกลเด้น
นี่เป็นสี golden ค่ะ เป็นเป็นเป็นเอ็น
อืม
วาย นะคะพวกนี้จะเป็น เอ็นวายเป็นเป็น
อ๋อ ให้ดูเนาะ
ตรวจอยู่แล้วตรวจตรวจสุขภาพให้
แมวมีใบเพชรนะคะ
ไม่ไม่มีให้มี
เรียบร้อยมีตัวผู้
มีตัวผู้เป็น British Longhair
มันช่วย Longhair ตัวนี้เป็น longhair ค่ะ แมวที่แบบว่า ไม่มีใบ
อ่า
ค่ะ ไม่มีใบก็มีอันนี้เป็น
นี่
British ค่ะ
เป็น British อืม
ใช่ อันนี้เอา อันนี้เอาอันนี้เอาก็มาจากฟาร์ม
อันนี้ก็สีสีอะไร
เมื่อคือคือ
ยังมีเราก็จะตีว่าน้องอ่ะปรับสภาพตามภูมิประเทศไทยได้แล้ว
อันนี้เป็นสี เอวาย ได้ได้ได้ค่ะ
อยู่สบายสบาย
วิธีการเลี้ยงดูจะบอกหมดเลยค่ะ
ได้ค่ะ
อืม
คือจะบอกละเอียดมากค่ะ
คือแล้วก็ถ้าเราแบบ
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วอยากได้ตรงนี้ติดต่อก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่เรามาถ่ายบ่อยๆ
ติดต่อ เข้าไปดู
แล้วพี่เขาก็ใจดีให้ข้อมูลน้องแทนก็ใจดีให้ข้อมูล เนี่ยเพื่อนๆผมอยู่ที่ร้านนี้นะฮะเนี่ย
อันนี้ นี่ก็ได้ยินอยู่ไหมเนี่ย
ร้านร้านอะไรเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตพี่เขาก่อนเนี่ย พี่ขออนุญาตครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตพาเพื่อนๆมาเที่ยวนะครับเผื่อ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า แนะนำแนะนำชื่อร้านก่อนหรือว่าอะไรยังไง
ค่ะ ชื่อร้านอ่าชื่อร้าน Cat Lover นะคะแล้วก็ถ้าถ้าถ้าเกิดเป็นชื่อในเพจก็
ครับ
Mini Love Cattery
อ่า
ค่ะ ก็จะถ้าถ้าเกิดถ้าเข้าไปในเพจก็จะเป็น Mini Love Cattery แต่ว่าที่ที่ร้านนี่ก็จะเป็น
อ่า
Cat Lover ใช่ค่ะ
Cat Lover เนี่ย ก็ร้านอยู่ตั้งอยู่ที่ไหนนะ
เออ ร้านอยู่ตรงโซนพิเศษนะคะ โซน เอ เอส พี สิบสามค่ะ
อ่า
ตรงตรงตรงนี้จะเป็นโซนที่แบบเป็นเป็นสัตว์เลี้ยงน้องแมวน้องหมาน้องแมว
ใน ใช่เป็นโซนจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงที่เป็นโซนพิเศษ
ใช่ค่ะ
มีน้องแมวสวยๆอย่างร้าน
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
Cat Lover เนี่ย ที่ผมเคยถ่ายให้เพื่อนๆดู แล้ววันนี้เป็นโอกาสดีที่ผมจะได้พาเพื่อนๆมาดูเจาะพิเศษเลยสำหรับร้าน Cat Lover นะ เพราะเพื่อนๆการันตีแล้วดูคลิปผ่านๆแล้วก็แมวสวยมากนะ
ค่ะน้องน่ารักมาก
ผมขออนุญาตเพื่อนๆมามาเที่ยวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็วันนี้
วันนี้ก็จะมี British กับ Scottish Fold นะคะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าถ้าจะมีถ้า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 เกิดแบบที่ฟาร์มก็จะมี Munchkin ด้วย
อ่า
เออ Munchkin และพวก Abyssinian หลายอย่าง คือมันมีหลายพันธุ์ค่ะ
อันนี้อันนี้คือเป็นอ่าเป็นแมวที่ฟาร์มเลยใช่ไหมครับ
อ่าอันอันนี้เป็นแมวที่ฟาร์มเลยค่ะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูตรงไหนก่อนจะอนุญาตให้เพื่อนดูตรงไหนก่อนได้ครับ
ค่ะ อืม
เนี่ย
ตรงนี้เดี๋ยวนะคะ
ตรงนี้อ่ะ
ตัวนี้จะเป็น Scottish Fold นะคะ
นี่นี่
ดูน้องตัวนี้ก่อนนะคะ
นี่นี่น้อง beautiful โอ้เพื่อนๆดูสีเนี่ย
นี่ ค่ะ
ผมสงสัยทำไมสีมันสวยมากเลยเขาเรียกสีอะไรครับ
ค่ะ อันนี้อันนี้เป็นสี golden ค่ะ
สีโกลเด้น
เป็นสี golden ค่ะ เป็นเป็น เป็นเอ็น
อ๋อ
วาย นะคะ พวกนี้จะเป็น เอ็นวาย
อ๋อ
เป็น เป็นแมวมีใบเพชรนะคะ ดับเบิลยู ซี เอฟ
อ่า นี่อย่างอย่างเนี้ยน้องเขาอายุเท่าไหร่แล้วครับ
น่ารัก นี่น้องสามเดือนค่ะ
อ๋อ
สามเดือนครึ่ง
ตัวสามเดือนตัวโตมากเลยนะครับเพื่อนๆวัคซีนเรียบร้อย
ใช่ค่ะวัคซีนเรียบร้อยค่ะ วัคซีนเรียบร้อย
คือ ถ้าซื้อแมวที่ที่ร้าน Cat Lover เนี่ย ว่าจะจะถามว่าเพื่อนๆหมดห่วงเรื่องวัคซีนเลยใช่ไหมครับ
คือคือเราจะรับวัคซีนให้ก่อนเราตรวจสุขภาพให้ก่อนค่ะ
ก่อนก่อนที่เพื่อนๆจะมารับแมว
ก่อนก่อนก่อนรับน้องใช่ค่ะ
คือตกลงแล้วมาที่ร้านแล้วก็ดูสีแล้วตกลงแล้วก็ว่าจะเอาตัวไหน
ค่ะ
ทาง Cat Lover ก็จะ
อันนี้นี่คือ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 พวกนี้ก็จะฉีดวัคซีนให้อยู่แล้วค่ะ
จะจะ อ่าจะฉีดวัคซีนแล้วก็ตรวจตรวจให้ดูเนาะ
ฉีดวัคซีนให้อยู่แล้ว ตรวจอยู่แล้วตรวจตรวจสุขภาพให้เรียบร้อยนี่ตัวผู้
ให้ให้มีให้มี มีตัวผู้
หนู หนูตกใจตกตกใจอันนี้อันนี้สี่เดือนครึ่ง
อันนี้ก็สามเดือนนะครับ สี่เดือนโอ้เพื่อน
แต่ขนสวยมากขนแน่นมากค่ะ
สวยมากเลยครับนี่
ขนแน่นมากหนูกลัวหนูกลัว
เนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ น้องตกใจ
ค่ะ ตกใจเพิ่งมาเพิ่งเพิ่งเข้ามาจากร้านจากฟาร์มจากฟาร์มเมื่อวานมาร้านตกใจ
เออ นี่ นี่ เดี๋ยวก่อนนี่นี่อันนี้อันนี้
อันนี้เป็น British ค่ะ
British นะครับเพื่อนๆ
ตัวเมีย
ตัวเมีย
ใช่ค่ะ
เนี่ยนี่ผมถามราคาคร่าวๆก่อนนะเพื่อนๆ
ค่ะอันนี้เป็น
หรือว่าเพื่อนๆสนใจเนี่ยเพื่อนๆมาถามถามราคาที่ร้านได้เลย
ค่ะ
อย่างพวกนี้ราคาสองเดือนเนี่ยสามเดือนเนี่ยราคาเท่าไหร่ครับ
อ่า พวกพวกนี้จะจะเอ่อพวกนี้เป็นใบ ดับเบิลยู ซี เอฟ อยู่ที่ห้าหมื่นกว่าบาทค่ะห้าหมื่นหกหมื่นแล้วแต่นะคะ
อืมนี่เพื่อนๆนี่สวยมากเลยสมที่ที่เรา
ห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นแบบนี้ค่ะแล้วก็
มาถ่าย มันก็แล้วแต่ฟอร์ม
แล้วแต่ฟอร์มค่ะใช
คือผมบอกทุก่ทุกครั้ง ผมบอกเพื่อนๆทุกครั้งว่าเวลาเรามาดูแมวสัตว์เลี้ยงเนี่ย มันก็มีราคาหลายเกรด
สามหมื่นกว่าบาทสามหมื่นกว่าบาทสองหมื่นกว่าบาทก็มีค่ะ
อ่าแต่ถ้ามีฟอร์มสวยๆ
ค่ะ
ราคามันก็จะต่างกันอีกทีหนึ่งเนี่ยเพื่อนสวยมากเลยฮะ เนี่ย ให้เพื่อนๆดูเลย อย่างข้างบนนี่คือเป็นอะไรฮะ
มันไม่มามา
เป็น British Longhair ครับพี่
เป็น British Longhair
ใช่
British Longhair ตัวนี้เป็น Longhair ค่ะ
นี่ นี่โอ้น้อง น่ารักมากเลยครับ
Longhair จะมีอยู่สามตัวค่ะตรงฝั่งนี้ใช่
อ๋อนี่ ขนก็จะยาวเป็นพิเศษกว่า British ปกตินะฮะเพื่อน
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นขนสั้นพวกนี้จะเป็นขนสั้น
นี่ British Longhair นี่ราคาเท่าไหร่ครับ
British Long เท่าเท่ากันค่ะเท่ากันค่ะ
ก็คือราคาเริ่มต้น
ดับเบิลยู ซีเอฟใช่เริ่มคือคือเริ่มต้นอยู่ที่ห้าหมื่นห้าหกหมื่นห้าเจ็ดหมื่นห้าแล้วแล้วแต่ฟอร์ม
หรือ หรือ นี่นี่นี่เพื่อนแล้วก็เว
ทีนี้ทีนี้เอ่อสองหมื่นสองหมื่นกว่าก็มีเออแล้วก็หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นกว่าบาทก็ไม่อันนั้นพวกไอ้พวกนั้นจะเป็นแบบว่าแมวที่แบบว่า
อ่า อ่า
ไม่มีใบ
อ่า
ค่ะไม่มีใบก็มี
นี่เพื่อนๆผมบอกอย่างนี้ดูคลิปนี้แล้วเพื่อนๆตัดสินใจมาที่ร้าน ผมแนะนำว่าให้มาดูน้องตัวจริงที่ร้าน
ราคาคุยกันได้นะคะ
คือคือ คือคือเพื่อนเพื่อนๆตัดสินใจแล้วก็มาดู แล้วก็หลักเกณฑ์ในการเข้ามาดูมัน การเลือกดูเนี่ยเพื่อนๆก็ดูตรงข้างนอกก่อนแล้วเพื่อนๆสนใจเนี่ย เพื่อนๆก็บอกพี่เขาแล้วก็เพื่อนๆก็จะได้เข้ามาชมข้างในเนาะ นี่โอ้นี่ครับ อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้อันนี้เป็น British ค่ะ
เป็น British นี่
ใช่อันนี้เอาอันนี้เอานี้เอาก็มาจากฟาร์มแต่ให้ลูกค้ามาจองไว้แต่ตัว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 นี้โดนโดนจองไปแล้วค่ะเมื่อตอนเช้า
อ๋อ อ๋ออ๋อ
น้องน้องน้องโดนจองไปแล้ว
นี่น่ารักมากเลยครับดวงตา
ค่ะ ค่ะ
นี่ แล้วนิสัยของน้องจะเป็นยังไงบ้างครับ
นี่นิสัยของน้องเป็นแมวขี้เล่นขี้อ้อนอ้าวเหมือนเขาอืมมาเอาใจเราอะค่ะ
อืม อ๋อ
มาอ้อนเราไม่คือจะไม่ alert
อ๋อเนี่ยคือ
จะไม่ alert จะไม่ซนจะไม่ซนมาก
เหมาะเหมาะกับเพื่อนๆที่ต้องการให้แมวเอ่อเป็นเพื่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะใช่คืออ้อนมากคือคือ
เนี่ยเนี่ย
British ก็เป็นแมวตัวใหญ่ด้วยฟอร์มสวยด้วย
อืม อืม นี่นี่เพื่อนๆเนี่ยอย่างเพื่อนๆอยู่คอนโดเดี๋ยวนี้คอนโดหลายที่ก็อนุญาตให้เลี้ยงน้องแมวแล้วเนาะอันนี้คือสามารถเลี้ยงที่คอนโดได้เลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะได้เลยค่ะ
นี่นี่อันนี้ก็สีสีอะไรครับเนี่ย
อืมคือคือ
สีเอ วาย สิบเอ็ด ครับ
อันนี้เป็นสี เอ วายค่ะมันคือเมื่อกี้เมื่อคือพวกนี้จะเป็นสี
อ่า
golden จะเป็น เอวาย
อ่าเออเกิดเดือนวายนะอันนี้
ค่ะเอออันนี้ เอ็น วาย พวกนี้ เอ็น วายนี่
อ่านี่
เอ วายสีนี้ A
นี่เพื่อนๆเราได้รู้ได้รู้ว่าน้องมี
เอ วาย และพวกนี้ก็จะเป็นจะเป็นสีสี silver นะคะข้างล่างจะเป็น silver
สี silver นะครับ
ค่ะ
นี่อย่างนี้
ทีนี้ที่ฟาร์มก็จะมีสี blue อีกแต่วันนี้ไม่ได้เอาเข้ามาเพราะว่าน้องยังเล็กอยู่
นะฮะก็แต่อ่าอ่าที่เพจก็เป็นชื่อ
ค่ะ
Cat Lover ใช่ไหม
เออที่คือคือคือ
มีเพจไหมครับ
คือที่เพจจะเป็น Mini love cattery ค่ะที่
Mini Love Category เดี๋ยวผมจะใส่ใส่ให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวนี่
Mini love cattery Mini love cattery แต่ว่าหน้าร้านเนี่ยเรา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 คือหน้าร้านมันเป็น
ผมแคป
catlover มาตั้งนานแล้วค่ะตั้งตั้งตั้งแต่ยังไม่เปิดฟาร์มเราก็เลยต้องต้องตั้งตั้ง
อ่าโอเค อ๋อได้ได้
catlover ไว้ค่ะ
เพื่อนๆก็เข้าไปดูในในในเพจอะไรก็ได้เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์แล้วก็เพจ อ่าไว้ติดต่อกับทางร้านนะฮะในในนี้นะนี่แล้ว
ได้เลยค่ะ
แล้วมันมีมันมีน้องแมวตัวไหนที่เป็นพิเศษบ้างในนี้มี
พิเศษเหรอคะ
สวยๆ
พวก
ที่เป็นที่นิยมครับ
คือคือพวกนี้นิยมหมดเลยค่ะ
อ๋อนี่
British คือ British นิยมหมดเลยอันตัวนี้นะคะในพวกนี้ที่ให้ดูเมื่อกี้ที่หยิบไปดูเมื่อกี้แล้วก็
อ่าฮะ ครับ
สีตัวนี้สีเอวะตัวนี้แบบนี้ค่ะ พวกนี้เนี่ยค่ะอันนี้เอว
อันนี้พื้นเพของน้องเดิมมาจากประเทศอะไรครับ เป็น
อันนี้อันนี้อันนี้ฟิวนำนำนำพ่อแม่มาจากรัสเซีย
อ๋อพ่อแม่คือ
ใช่ พ่อแม่พ่อแม่พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นำเข้ามาจากรัสเซีย
พ่อแม่เขาเป็นพ่อแม่นอกนะ นี่แล้วก็มาเพาะพันธุ์ได้ที่ไทย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ นี่เพื่อนๆอ่าเป็นการันตีอย่างหนึ่งผมผมการันตีว่าน้องจะปรับสภาพให้กับประเทศอ่าอยู่ในสภาพประเทศไทยได้แล้วเพราะพ่อแม่เขา
ได้แล้วใช่
มาคลอดอันเขาเข้าใจง่ายๆเนาะ
คือ คือคือคือพ่อแม่ทุกตัวนำเข้ามาจากรัสเซียหมดเลยแล้วทีนี้นำคือคือคือนำเข้านำนำนำเข้ามาแล้วก็ลูกๆก็จะคือฟอร์มที่น้องก็จะสวยค่ะ
เออ อ่าแต่คืออย่างหนึ่งอะการันตีว่าน้องอะปรับสภาพตามภูมิประเทศไทยได้แล้ว
ได้ได้ได้ค่ะ
นี่สบายๆเนาะ
ได้ค่ะ
นี่และอย่างที่เพื่อนๆซื้อแล้ว ต้องไปทำอะไรอีกครับต้องวัคซีนอะไรอีกหรือมาอะไร
เออ คือเราจะรับวัคซีนไปให้ตรวจสุขภาพไปให้แล้วทีนี้วัคซีนมันจะมีสามเข็มใช่ไหมคะแล้วทีนี้ก็
อืม
เออ เอ่อเอ่อเข็มที่คือคือคือเข็มที่สามคือลูกค้าเอาไปฉีดเองก็ได้คือลูกคือลูกค้าจะให้เราเลี้ยงไปถึงสามเดือนประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็เราฉีดวัคซีนตรวจสุขภาพให้มารับน้องค่ะ
อืมอืม อ๋อ คือคือถ้าเพื่อนๆอยาก
มันอย่างตัวเมื่อกี้อะค่ะตัวเนี้ยค่ะตัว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 เนี้ยอันเนี้ย
อ่า อ่า อ่าที่ลูกค้าเอาไปแล้ว
น้อง ใช่อันนี้อันนี้น้องจองไว้จองไว้แล้วทีนี้น้องมารับตอนสามเดือนแล้วก็เราก็จะฉีดวัคซีนให้แล้วตรวจสุขภาพให้เรามารับน้องได้เลย
อ่า ก็ครบ ก็ครบเลย
ครบครบครบได้ได้ประมาณสองเข็มค่ะแล้วก็
ได้สองเข็มแล้วก็ไปต่อที่คลินิกแถวบ้านได้อีกเข็มหนึ่งนี่นี่โอ้
แล้วก็อีกอีกเข็มหนึ่งใช่ค่ะอีกเข็มหนึ่งแล้วก็พอพอปีต่อไปก็ปีปีละเข็มแล้วก็พิพิ
ก็คือตามตาม
ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าอยากฉีดพิษสุนัขบ้าก็อันนั้น
ก็ปี
ลูกค้าใช่ค่ะฉีดพิษสุนัขบ้าให้ด้วยใช่ค่ะ
อ่านี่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 เพื่อนๆไม่ยากเลยนะครับ ในการมาดูน้องแมวที่ร้านเอ่อ Cat Lover นะฮะก็ เอ่อพี่ๆเขาสามารถแนะนำให้ให้ให้น้องน้องๆตัดสินใจได้
ไม่ได้ค่ะ
แล้วก็
ถ้าเกิดยังไม่เคยเลี้ยงก็แบบว่าจะจะแนะวิธีการแบบว่าการให้อาหารการดูแลวิธีการเลี้ยงดูจะบอกหมดเลยค่ะคือจะบอกละเอียดมากค่ะ
อ่า อืมนี่ คือหนึ่งอ่ะผมผมจะบอกว่าอย่างนี้นะครับขั้นแรก ผมผมไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะขั้นแรกถ้ารับแมวเข้ามาแล้วบางทีเราพยายามอย่าไปตื่นเต้น
อ๋อค่ะ
บางทีอาหารอ่ะเราควรจะให้เหมือนที่ร้านก่อนเพื่อน้องปรับสภาพ
เราควรจะให้เหมือนที่ร้านก่อนสักหนึ่งเดือนค่ะทุกอย่างเลยอาหารเสริมเราเราจะมีอาหารเสริมให้ตอนเช้าแล้วก็อาหารเสริมให้ตอนเย็นแล้วก็อาหารเม็ดอาหารเม็ดเราก็วางไว้ตลอดเลย
อ่าคือ คือ อืม ควรควรจะถามที่ร้านว่าน้องเขากินอะไรตั้งแต่แรกมันจะได้
เออใช่ใช่ต้องเหมือนกัน
มันจะได้ค่อยปรับสภาพแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วพอพอน้องเขาโตแข็งแรงแล้วเราค่อยค่อยจะให้อาหารแบบของกินเล่นอะไรนี่ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึง
ถ้า ใช่ค่ะ ใช่ใช่คือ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 ถ้าผ่านไปสักหนึ่งเดือนนะถ้าอยากเปลี่ยนอาหารก็ค่อยๆเปลี่ยนไปนะคะแต่เดือนแรกอ่ะก็เอ้ยคือเลี้ยงตามแบบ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 ที่ฟาร์มเลี้ยงก่อน
อ่านี่ นี่ นี่ อันนี้นี่คือที่ผมพูดเนี่ยเหมือนจากประสบการณ์ผมรับน้องแมวมาไม่ใช่ที่นี่นะฮะก็คือ
อืมค่ะ
พอได้น้องแมวมาแล้วตื่นเต้น
อ๋อฮะ
อยากดูแลเขาไปซื้อของให้เขากินแบบ แบบแบบแบบเออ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 
พวกขนมแมวอะไรเงี้ยยังยังยังไม่ได้ก่อนนะ
แล้วพอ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 น้องเขาปรับสภาพไม่ได้ก็จะไม่สบาย
ใช่ เออใช่ค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่นี่ผมพูดจากประสบการณ์ที่ผมเคยเลี้ยงเนี่ยเราได้แล้วเราก็ควรศึกษาว่าที่ร้านให้กินอะไรแล้วก็ค่อยปรับปรับเขาเรื่อยๆถึงจะจะทำให้เลี้ยงแมวอย่างมีความสุขไม่งั้นน่ะจะปวดหัวใช่ไหมครับ
อืม อืมอืม อืมใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลามาดูที่ร้านเนี่ยครับ นี่ครับเพื่อนๆคือทางร้าน
สวยมากเลย
เราควรจะดูทางร้านข้างนอกแล้วก็ถ้าทางร้านให้มาดูเนี่ยก็ควร อย่าเอานิ้วไปแหย่ให้น้อง
คือไม่ควรให้ลูกค้าไม่ไม่ควรให้ลูกค้าเอานิ้วแหย่แบบเนี้ยให้เลียมือให้น้องเลียมืออย่างเงี้ยค่ะเวลาเวลาเวลาลูกค้าเข้ามาเราจะให้ลูกค้าล้างมือก่อนนะ
เลียเลีย เออนี้ เพราะเพราะบางที อ่านี่
ตรงตรงก๊อกน้ำตรงนี้ล้างมือกับอันนี้ก่อนแล้วก็ล้างมือเรียบร้อยแล้วก็เราเราให้ลูกค้าจับน้องได้
นี่ นี่ อ่า เนี่ยจับน้องแต่แต่ก็ล้างมือแล้วก็ไม่ควรไปแหย่ไปแหย่ให้
ไม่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 เลียมือไม่เลีย
ให้เนี่ยเนาะเพราะนี่นี่นี่ผมพูดแล้วก็เราจะรู้เป็นกติกาว่าอย่างนี้แหละ
ไม่ไม่เลียค่ะค่ะ คือคือคือถ้าเป็น baby อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือเราจะไม่ให้ลูกค้าจับก่อนนะคะคือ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 ถึงลูกค้าซื้อแล้วก็ตามแต่เราเราคือเราจะจับให้ลูกค้า
อืม อืม
เราเราจะล้างมือแล้วเราจับให้ลูกค้าแต่ลูกค้ายังไม่ยังไม่ให้จับก่อนถ้าเป็น baby มาก
อืม
แต่ว่าถ้าโตแล้วอะไรเงี้ยพวกนี้ก็มีวัคซีน
อืมมีภูมิอ่ามีภูมิคุ้มแล้วเราก็
แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ใช่แต่แต่อันเนี้ยอันเนี้ยยังไม่ได้รับวัคซีนแต่ว่าเราเอามาให้ลูกค้าจองก่อนแล้วก็เอามาแค่แค่เสาร์อาทิตย์นะคะมามามาอยู่ที่นี่วันเดียวแล้วเอากลับ
สามารถเนี่ย อืม นี่คือไม่ใช่ไม่ใช่ว่าทางร้านนี้นี่เราจะ save น้องแมวน้องหมาที่เรามาดูนะ
save เพื่อสุขภาพใช่ค่ะ
นะ อันนี้ถ้าคนรักแมวจะรู้นะเพื่อนๆต้องเข้าใจผมถึงต้องบอกอะไรอย่างงี้นะใช่ไหม
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
นี่
คือถ้าถ้าเกิดยินถ้าเกิดอยากไปที่ฟาร์มยินดีนะคะคือฟาร์มจะแบบแบบดีมากเลยค่ะฟาร์มดีมากเลย้ค่ะฟาร์มสะอาดมากฟาร์มดีมาก
อ่า อ๋อได้ถ้าถามีโอกาสเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเนี่ยแมวแมวที่ฟาร์ม ตรงเนี้ย
ฟาร์มอะค่ะตู้เนี้ยประมาณ
จะจะเป็นยังไงอะไรไง
เยอะมากเลยค่ะใช่อาจจะให้น้องวิ่งเล่นแบบมีความสุขเลยค่ะดีมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยว เนี่ยเนี่ย เนี่ยผม ผมว่าขอบคุณมากครับที่ให้โอกาสให้เพื่อนๆเข้ามาดู
ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ ได้ค่ะยินดีค่ะ
เนี่ย ก็
คือร้านเปิดทุกวันเลยนะคะ
เจอ เจอน้องเจอน้องก็อนุญาตถ่ายอะไรเงี้ยก็
ค่ะ ได้ค่ะถ่ายได้เลยอันนี้อันนี้อันนี้น้องแทน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกทุกทุกครั้งที่มาก็ใช่ใช่ก็ขออนุญาตถ่ายเพราะเพื่อนๆก็ชอบชอบดูแมวที่ร้านนี้มากเลยครับซึ่งเพื่อนๆถ้าจะมาดูเนี่ยมาดูได้วันวันไหน
ค่ะเพราะทุกครั้งเจอน้องแทน ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะ คือมาดูได้ทุกวันเลยร้านเปิดทุกวันเลย
ร้านเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่
ร้านเปิดทุกวันแล้วก็แล้วที่ฟาร์มก็จะเปิดจันทร์ถึงศุกร์ค่ะที่ฟาร์มจะเปิดจันทร์ถึงศุกร์แต่ว่าที่ร้านน้องน้องคือน้องแทนเนี่ยจะอยู่ทุกวัน
อ๋อนี่ ก็ เนี่ย เนี่ยมาเจอน้อง
คือคือน้องน้องน้องแทนกับน้องมิ้วนะอีกคนหนึ่งจะอยู่จะจะอยู่ทุกวันค่ะ
มามาดูเนี่ยมามามาที่ร้านเนี่ยมาดูแล้วก็คือถ้าเรายังไม่มั่นใจก็มาดูข้างนอกเพราะที่ร้าน
ค่ะ
ก็จะมีกระจกให้เราดูชัดเจนเนาะ
ใช่ใช่
เนี่ยผมพาเพื่อนๆดูเนี่ยเวลามาดู เนี่ยฮะเนี่ย ชัดเจนเลยเนี่ยง่ายๆเพื่อนๆก็มาดูเนี่ย
มิวมิวก็ไปมิวก็ไปอยู่ข้างใน
นี่ ก็เห็นชัดเจน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้าเราแบบโอเคแล้วอยากได้ตรงนี้ติดต่อเข้าไปดูได้เนาะ
ค่ะได้ค่ะ
ราคาก็ อยากได้แบบไหนก็คุยกันได้
ราคาคุยกันได้ ราคาคุยกันได้ค่ะราคาคุยกันได้เลยค่ะ
คุยคุยกับที่ร้านได้เนาะ
เจ้าของร้านใจดีค่ะคุยกันได้ราคาคุยกันได้ค่ะจริงๆค่ะ
<laughs> นี่ นี่ เนี่ย ผมก็อยากให้เพื่อนๆมี ที่รักแมวหรือว่ารักสัตว์เลี้ยงได้ได้มีร้านที่มีคุณภาพหลายๆร้าน เป็นทางเลือกให้เพื่อนๆได้ดูฮะเนี่ยอย่างร้านนี้ก็ Cat Lover ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่เรามาถ่ายบ่อยๆแล้วพี่เขาก็ใจดีให้ข้อมูลน้องแทนก็ใจดีให้ข้อมูลให้กับเรานะครับเพื่อนๆนี่แล้วก็
ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมาก
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ก็ เดี๋ยว เผื่อเพื่อนๆเขาเผื่อเพื่อนๆเขาเข้ามาถามอะไรยังไงรบกวนด้วยนะครับ
ยินดีนะคะยินดีต้อนรับ ค่ะ ได้ ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับ ครับก็ และสัญญาแล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะขออนุญาตไปเยี่ยมที่ฟาร์มนะ
ไปไปเยี่ยมที่ฟาร์มได้เลยค่ะขอบคุณค่ะก็ถ้าเข้าไปก็จะเป็นช่วงบ่ายเพราะช่วงเช้าจะทำความสะอาดนะคะ
ได้ครับ นะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราหาจังหวะเหมาะๆเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ดูได้ดูทั้งน้องเบบีลูกแมวแล้วก็อาจจะได้ดูทั้ง
ได้เลยค่ะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ
ค่ะ
ครับเพื่อนๆเป็นไงบ้างได้ดูน้องแมวร้าน Cat Lover ที่เรามาถ่ายกันอยู่บ่อยๆก็ ให้เพื่อนๆได้เห็นน้องแมวไปบ้างแล้วก็ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆอยากมาดูที่ร้านหรือว่าอะไรก็มาได้เลยนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ และเพจให้กับที่ร้านเนาะแล้ว ผมก็สัญญากับพี่เขาแล้วเดี๋ยว เขาจะอนุญาตให้เราไปดูที่ฟาร์มยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปถ่ายแล้วก็อัปเดตนะครับเพื่อนๆก็ติดตาม อีก อีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็ กดติดตามกดคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้เป็นกำลังใจให้ทีมงานและทีมงานเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวเรา ไปเที่ยวด้วยกันนะครับ